ที่นี่คือกรุงนิวเดลี เมืองหลวงของประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ และเป็นแหล่งกำเนิดศาสนาสำคัญของโลก เช่น ศาสนาฮินดู และศาสนาพุทธ ในศตวรรษที่ 18 ประเทศอินเดียได้กลายเป็นอาณานิคมของอังกฤษ และได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักรในปี 1947 อินเดียเคยเป็นดินแดนที่โทมัสหนึ่งในสาวกของพระเยซูได้ประสบกับความทุกข์ทรมานจนเสียชีวิต วิลเลียมแครีบิดาแห่งมิชชันนารียุคใหม่ก็เคยมาประกาศข่าวประเสริฐที่นี่ ในปัจจุบันปัญหาความขัดแย้งในการแบ่งชนชั้นวรรณะในด้านฐานะในสังคมก็ยังมี ซึ่งเกิดมาจากความเชื่อในด้านศาสนา และยังมี 600 กว่าชนเผ่าที่ไม่เคยได้ยินถึงข่าวประเสริฐ หากเดินทางไปจนถึงแม่น้ำคงคาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย อาจจะเห็นนักแสวงบุญหลั่งไหลมาอาบน้ำที่แม่น้ำแห่งนี้ โดยมีความเชื่อว่าเป็นแม่น้ำอันศักดิ์สิทธิ์สามารถชำระล้างบาปได้และจะได้ขึ้นสวรรค์หลังความตาย ในปัจจุบันประชากรที่นี่นับถือศาสนาฮินดูมากกว่า 700 ล้านคน จะเห็นได้จากรูปปั้น ในประเทศอินเดียมีชาวมุสลิมมากกว่า 180 ล้านคนท่ามกลางศาสนาฮินดู และที่นี่เป็นประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลก ชาวมุสลิมส่วนใหญ่อาศัยอยู่ทางภาคเหนือ และมีความขัดแย้งทางด้านความเชื่อภายในประเทศมายาวนาน ทางทีมงานได้พบกับบีน่าและคาตุระ เขาทั้งสองเป็นเพื่อนกัน อาศัยอยู่ทางภาคเหนือของแคชเมียร์ภูมิภาคที่มีพรมแดนติดกับปากีสถาน และกำลังมีปัญหาในการมีข้อพิพาทระหว่างเขตแดน และเป็นดินแดนที่ศาสนาฮินดู และศาสนาอิสลาม เกิดความขัดแย้งทางด้านศาสนา ในขณะที่บีน่าเป็นมุสลิม และคาตุระเป็นชาวฮินดู เป็นเพื่อนสนิทกันมาก แต่ก็ต้องประสบกับความขัดแย้งด้วยเรื่องศาสนา ในขณะที่ประชากรส่วนใหญ่กำลังประสบกับปัญหาความทุกข์จากความขัดแย้งทางด้านศาสนาและความเชื่อ ขอให้สันติภาพของพระเยซูมาถึงที่นี่ ท่ามกลางการแสวงหาความหวังของชีวิตอันยาวนาน ขอให้ชาวอินเดียถูกปลดปล่อยจากสิ่งเก่าและรับสิ่งใหม่จากพระเยซู ผู้ทรงเป็นความจริงเที่ยงแท้ ขอให้ดินแดนแห่งนี้เปลี่ยนแปลงจากความสิ้นหวังของชีวิต และขอให้แผ่นดินของพระเจ้าเข้ามาเติมเต็มความหวัง และเพิ่มกำลังใจให้ชาวอินเดียมากยิ่งขึ้น